คุณผู้ชมเดี๋ยว อยู่ไหนอยู่เนี่ยเดี๋ยวกดออกก่อน โอ้เป็นไรเนี่ยนึงนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ยโห เป็นไรวะ นะครับเดี๋ยวเข้าใหม่ก็ได้วะ โอเคนะครับก็จะมาเล่นเกม Minecraft เหมือนเดิมนะ part อะไรวะ เดี๋ยวมันของ ช่างเถอะนะครับก็น่า part 4 ไม่รู้ part 4อะถูกอะนะครับก็ เข้าเลย หลังจากเมื่อกี้นะครับ ผมได้ทำการอัดไปแล้วแต่ย่ามากวนนะครับ รู้เรื่องเลยนะครับ ผมขอปิดเสียงแล้วกันนะครับ ขออภัยด้วยที่มันไม่มีเสียงเดี๋ยวมันได้ยินเสียงผมอีก นะครับ Part ตอนผมก็จะมาขุดเหมืองนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิหาเหล็กนะครับ เดี๋ยว ก่อนที่หาเหล็ก เฮ้ยรู้สึกว่าอันนี้มันต้องใช้อะไรวะ เฮ้ยจุ๊บ ไม่รู้นะครับก็ช่างมันเถอะ ผมก็จะหานู่นไงเจอแล้ว ใช่ปะวะเห็นหินเยอะเลย อยากเข้า ส่วนคนที่แบบ ไอ้ part ก่อนที่ผมได้ทำแล้วไม่ได้ยินนะครับก็ขออภัยด้วยครับ ลองใส่หูฟังครับอาจจะได้ยินครับผมก็ใส่หูฟังนะครับ แต่ตอน cast ไม่ได้อัดเอ้ยไม่ได้เอ้ยตอน cast ไม่ได้อัด ตอนอัดไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ เดี๋ยวคนนึงขอขุดดินออกก่อน มาสักไกลเลย นะครับเอ้ยจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บตรงนั้นรู้สึกจะอาจจะไม่เจอนะครับ ผมกะจะไปหาไอ้ตรงนั้น ตรง part 1เลยอะ แต่ผมไม่รู้มันอยู่ไหนผมก็ ไม่เอาดีกว่ามาขุดแถวๆนี้แหละอาจจะ มีก็เป็นได้ อาจจะมีเกมใหม่มา cast นะครับ อะไรว่า VI อะไรเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมาอัดกันนะครับ มาอัดเลยนะครับมาอัด เฮ้ยเดี๋ยว ว่ามันไม่เจอผมเริ่มท้อแท้แล้ว มีการเริ่มท้อแท้แล้ว ตอนนี้อยากได้หูฟังอย่างรุนแรง เฮ้ยตรงนั้นมีปะวะเฮ้ยตรงนั้นอะไรวะ เฮ้ยแล้วบ้านกูอยู่ไหนวะ เฮ้ยตรงไปทางนั้นปะวะ ไม่รู้อะจำไม่ได้ นะครับ มันตรงไหนวะ อุ้มลงน้ำเลย อุ้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใช้ SCR Pro อัดนะเนี่ย นะครับ น่าปิดประตูเลยนะ เดี๋ยวเขาก็คิดว่าบ้าพูดคนเดียว ผมไม่ได้บ้าเลย เดินตรงไปเรื่อยๆดีกว่า จะ บ้าผมอยู่ไหนวะ จริงๆผมลืมเนี่ย ลืมมาผมไม่ได้จำอะไรเลย ขนาดพระผมยังลืมเลยพระอะไรเนี่ย เฮ้ยจะมืดแล้ว บ้า จะมืดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวทำไมหินเราได้เฮ้ย มันอยู่เอ้ยทำไมตรงนี้มันทำไมมันสีน้ำเงินอยู่ที่เดียวเนี่ย เฮ้ย บ้านเราอยู่ตรงนู้นแน่เลย เฮ้ย บ้านเราต้องอยู่ตรงนู้นดิ ใช่ไหม ไอ้บ้าเอ้ย ให้เอาให้ เอ้ย เดี๋ยวเราก็เอาซอมบี้กัดตายกันเลยวะ แม้มันจะเป็นวิธีที่ไม่ค่อยดีนะ ไม่ต้องหรอก เราคือ นักผจญภัยนะครับ เดินหาบ้านไม่เรื่อยก็เจอแล้ว โอ้โห มาถึงเจอเลย ไม่ได้เจอบ้าน เจอ Enderman อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีดินทำไมกูไม่ใช้วะเนี่ย อ้าวแล้วดินกูก็หมดเนาะ ตรงนี้มันก็มีต่ออยู่ว่ะ โอ้ยมันทุบทำไมวะเนี่ย จุ๊บจุ๊บอุ้ยเดี๋ยว มองด้วยหางตา อุ้ยอุ้ยตัวอะไรกัดตัวอะไรกัดอุ้ยอุ้ยไม่ได้กัดแล้วมันยิงธนูแล้วอย่างงี้ วิ่ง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  โอ้ยจะตายจะตายเออตายนะครับ โอ้ยเดี๋ยวไปละ เฮ้ยมันลุมเฮ้ยมันลุมอย่าลุมไอ้บ้า หมาหมู่เหรอ เฮ้ยมันเป็นแมงมุมเฮ้ยแมงมุมแมงมุม ทำไมต้องชื่อแมงมุมล่ะ เฮ้ยเฮ้ย ยืนอะไรตรงบ้านกู นี่ นี่ ไป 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 ให้กูไฟใช่ไหมได้จัดไปครับ ครับอย่าไปกลัว แค่แมงมุมโอ้ย อุ้ยตายตายไปซะ มันไม่ตายเลยเนี่ยจะไม่ตายใช่ไหมไม่ตาย อ๋อไล่ใหญ่แมงมุมเฉยเลย เอ้าเมื่อกี้เห็นแมงมุมอีกตัวนึง สงสัยกลายเป็นแกะนอนแป๊บ อาจจะได้เสียงพัดลมก็ขออภัยด้วย พูดไปยังวะ ช่างเถอะ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ผมสามารถอัดได้ นานขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยว ของ มันเลย มันมืดตายอ้าว ผมก็รอมาครับเวอร์ชันใหม่อยู่นะครับ มันไม่รู้เวอร์ชันอะไรนะครับ เรายังหาเหล็กไม่เจอเลยว่ะ ถ้าผมหาเหล็กเจอผมจะจบคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ pickaxe รู้สึกจะตกไปตอนที่เราตาย โอเคเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้ยไม่ใช่ อ้าวเราหาเหล็กเจอนะครับคลิปนี้ที่ครับบ๊ายบายถุยไม่ใช่ หมายถึงเราไปขุดเหล็กนะครับขุดเหล็กเดี๋ยว เอาไม้มาสองอัน นะครับเราจะได้ไม่ต้องเปลืองถ่าน ทิ้งไม้ไป เอาเหล็กเก็บจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ยจะเก็บทำไมวะเนี่ย สามเอาสติ๊กมาดิ เอาไม้หมดเฉยเบยตรงนี้ โอเคมา เอาจะไปทำไมเอาไปดีละเอาจะเอาไปสองอันทำไม เอาแค่อันเดียว พอ โอเคนะครับ ไปขุดกันดีกว่า โอ๊ยกระตุกเอ้ยค้างโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่คือข้อเสียของ SCR Pro นะฮะ มาสองอันเรามาสองอัน เอามาคราฟด้วยกัน จุ๊บจุ๊บโอเค ไม่มีที่ว่างน่ารักเอ้ยแป๊บนึง อี กลัวความจำเต็มมากเลยณบัดนี้นะครับ ความจำเต็มนะ กลัวจริงๆกลัวจริง ผมก็ไม่มีเทคนิคในการขุดในการหาเหล็กนะครับผมก็ขุดไปเรื่อยๆเก็บหิน นะครับ ใช่ไหมครับเซิร์ฟเวอร์ผมก็ขุดไปเรื่อยอย่างนี้แหละ โอ้ยมันเริ่มมืดๆแล้วอ่ะ เอ้ยเจอ เยี่ยมเฮ้ยเจอ นะครับอย่างที่บอกนะครับผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จบเร็วจบช้านะครับ ผมไม่รู้ว่านานหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมีป่าวะ โอเคมีป่าวะโอ้ยได้8อันนะ ถือใช้ได้อยู่มีเปล่า หลบปะเนี่ยอย่าหลบนะเฟ้ย โอเคเฮ้ยจุ๊บไม่เจอไม่มีแล้ว โอเคนะคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ โอ้ยเก็บหินแป๊บ บ๊ายบายครับ